ใครจะคิดว่าความขัดแย้งระหว่างฝ่ายสายแข็งและฝ่ายสายกลางของฐานเขี้ยวเหล็กได้สิ้นสุดลงแล้วด้วยน้ำมือของเด็กหนุ่มชื่อเย่เทียนผ่านฐานหลินไห่ของเราและตระกูลหลินนี้ ทุกคนปลอดภัยใช่ไหม ท่านพ่อครับมีอีกอย่างหนึ่งปรมาจารย์หลี่แห่งฐานเขี้ยวเหล็กจัดการสนทนากับเราเมื่อเช้านี้ เขารอคุณอยู่ในห้องน้ำชาแล้ว เขาอยู่ที่นี่แล้วเหรอ เขาไม่ให้เรามีเวลาคิดหรอกเหรอเนี่ย เนื่องจากเป็นเช่นนั้นไปพบกับปรมาจารย์คนนั้นกันเถอะ ไปแจ้งคำสั่งของฉันทุกฝ่ายในฐานลินไห่จะต้องรับรองความปลอดภัยของเย่เทียนและครอบครัวของเขาไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามหากเย่เทียนตั้งใจที่จะสร้างอำนาจของตัวเองทุกฝ่ายจะต้องให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ยังไงก็จำไว้เสมอ ว่าห้ามลุกลานเขาไม่ว่ากรณีใดก็ตาม เข้าใจแล้วครับณที่ศาลาการต่อสู้ ฉันอยากรู้ว่าพี่ชายของฉันเป็นยังไงบ้างในตอนนี้ ขอน้ำชาหน่อย ขอน้ำชาเหรอ เราใช้เวลาดื่มชาที่นี่ทั้งคืนแล้ว ปรมาจารย์ศาลาของคุณกำลังทำอะไรอยู่ในโลกนี้งั้นเหรอ ฉันขอโทษจริงๆที่ฉันไม่มีความรู้เกี่ยวกับกิจการของนายในศาลานี้จริงๆ ฉันเคยทำธุรกิจบางอย่างที่นี่มาก่อน แต่น่าเสียดายที่ฉันไม่เคยมีโอกาสได้พบกับปรมาจารย์ศาลาด้วยตนเอง ฉันได้ยินมาว่าเธอสวยจริงๆ อาจารย์ของเรายังต้องการอะไรอีกงั้นเหรอ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ลองคิดดูว่าคุณได้พบกับปรมาจารย์ศาลามานานแล้ว เอ๊ะ ฉันทำอะไรงั้นเหรอ คุณก็เหมือนกัน ฮะ ขออภัยที่ทำให้คุณต้องรอนาน ปรมาจารย์ศาลาของเราอยู่ที่นี่แล้ว พวกคุณ ทำไมคุณถึงดูเหมือนฉันเหมือนกันทุกประการเลย ฉันยังสังเกตเห็นสิ่งนี้เมื่อพวกเขามาถึงเมื่อคืนนี้ เป็นไปได้ไหมว่าเธอคือน้องสาวฝาแฝดของอาจารย์ศาลาที่หายไปนาน เป็นเวลานานแล้วที่ศาลาปรมาจารย์เย่ นี่คือน้องสาวของเย่เทียน เขามอบหมายให้ฉันพาเธอไปที่ศาลาทหารเพื่อขอความคุ้มครอง ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้อาวุโสหลินที่เป็นทางการขนาดนั้นหรอก ฉันรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่นี่ผ่านทัพหลินให้เมื่อคืนนี้ น้องสาวที่หน้าเหมือนฉันจริงๆ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ที่ผ่านมาผู้ชายคนนั้นไม่ได้ช่วยฉันเลย เพราะเขาเห็นฉันเป็นน้องสาวของเขาใช่ไหม ไอเวน ตอนนั้นเขายังอุ้มฉันกลับไปด้วยซ้ำ น่าอับอายจริงๆ คุณคือคุณตัวเองใช่ไหม ใช่ มาบอกว่าพี่สาวใหญ่ เอ๊ะ ณ ตลาดศิลปะการต่อสู้ มาดูครับ อย่าพลาดสินค้าชิ้นนี้นะครับ ลดราคาเลือดมอนสเตอร์ครั้งใหญ่ครับ สินค้าชิ้นนี้ ฮะ ทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่กันล่ะ เพื่อรอคอยการมาเยือนของคุณ อย่างแน่นอน ตอนนี้คุณคือคนสำคัญของฐานลินให้ ฉันไม่กล้าละเลยอย่างแน่นอน เห็นด้วยเหมือนกันไหม ท่านเย่เทียน